สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับทดสอบ ระบบ จัดการข้อมูลกับเครื่องลงเวลานะครับ วันนี้ ยี่สิบแปด สิงหาคมนะครับ สิบโมงเช้า ทดสอบ ก็ได้ทำการทดสอบอุปกรณ์ทั้งหมด สาม สาม เครื่องนะครับ มาที่ device นะครับในหน้าจอนี้เองเนี่ย ก็คือเป็นหน้าดูข้อมูลแล้วก็จัดการนะครับ ซ้ายมือคือข้อมูล ต่างๆของเครื่องลงเวลาที่เราจะดู แล้วก็ขวามือนี่เป็นตารางข้อมูลกลางนะข้อมูลกลาง ที่จะดึงข้อมูลสมาชิกมาลงไว้ตรงนี้นะครับเพื่อกระจายไป เครื่องต่างๆนะโดยหลักเลยเนี่ย ข้อมูลเนี่ยจะมาลงที่ ข้อมูลกลางของโปรแกรมก่อน แล้วก็ติดต่อกับเครื่องที่เคาน์เตอร์นะครับที่ใช้ในการ เก็บข้อมูลลายนิ้วมือแล้วก็ใบหน้า ทดสอบนะครับตอนนี้มีสามเครื่องที่ต่อกับ เครื่องคอมพิวเตอร์อยู่ Smart เอ วัน นะครับก็มีไทยศูนย์หนึ่ง ไทยศูนย์หนึ่งนี้ไม่มีสแกนใบหน้านะครับไทยศูนย์สองมีสแกนใบหน้า แล้วก็ Smart เอ ซี วัน เนี่ยมีสแกนใบหน้ามีสแกนนิ้วมือแล้วก็มีสแกนฝ่ามือด้วยนะครับ แต่ ระบบของ สแกนใบหน้ากับสแกนฝ่ามือนะครับโปรแกรมไม่สามารถที่จะ เข้าไปดูรายละเอียดได้นะครับดึงข้อมูลมาได้แต่ส่งกลับเข้าไปไม่ได้นะครับดังนั้นก็คือระบบของการสแกนใบหน้าของ Smart เอ ซี วัน นะจะไม่สามารถทำงานได้ กดตกลงนะครับเพื่อเลือกทำงานกับเครื่องนี้ รอสักครู่นะครับ ไม่ถึงวินาที ตอนนี้ก็คือข้อมูลของอุปกรณ์นะครับ Smart เอ ซี วัน ใช้เฟิร์มแวร์เวอร์ชัน หกจุดหก เมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะแล้วก็มี serial มี วันเวลาของเครื่อง จำนวนผู้ดูแลระบบ จำนวนสมาชิก ยี่สิบ คนจาก สูงสุดเลยได้หมื่นหนึ่ง ลายนิ้วมือมี สิบเอ็ด จากสูงสุด หกพัน รหัสผ่านไม่มีการกำหนด บัตร อาร์ เอฟ ไอ ดี อ่าอันนี้ไม่มีนะครับ ใบหน้านะครับไม่มีสูงสุดได้ หกพัน ฝ่ามือ อันนี้ไม่สามารถดึงหรือดูข้อมูลได้มีประวัติจัดการข้อมูล เจ็ดสิบห้า รายการ มีประวัติลงเวลานะครับสามรายการ แล้วก็มี ข้อมูลกลางอยู่ตรงนี้ สิบเก้า รายการส่วนในนี้มี ในเครื่อง Smart เอ ซี วัน เนี่ยมี ยี่สิบ นะครับดังนั้นเราสามารถที่จะดึงข้อมูล ดึงข้อมูล สมาชิกในจากเครื่องนี้เครื่อง Smart เอ ซี วัน ที่เราทำงานอยู่ นะครับ โดยเรากำหนด เลข ไอ พี นะสองศูนย์หนึ่ง เอาไว้แล้วก็ดึงมา ยืนยัน รอแป๊บหนึ่ง Connect นะครับ ก็จะมีการล็อกเครื่องก่อนล็อกอุปกรณ์จากนั้นก็ดึงข้อมูล ข้อมูลที่ดึงไปได้ก็จะมี ทั้งสแกนใบหน้านะครับแล้วก็ ลายนิ้วมือนะเข้ามาในส่วนกลาง เสร็จแล้วนะครับยี่สิบรายการ อันไหนซ้ำกันมันก็จะแก้ไขหรือทับไปเลยนะครับ เรามาดูอ่ะตอนนี้ก็ยี่สิบละเท่ากัน ก็จะมีวันมี enroll number นะครับหมายเลขในเครื่องแล้วก็มีชื่อ ตัวชื่อเองเนี่ย ได้ทั้งไทยและอังกฤษแต่จำนวนตัวอักษรที่จะใส่เข้าไปได้นะครับ ก็ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ตัวอักษร บางชื่อก็ได้มากกว่านะครับก็ ไม่แน่ใจว่าเพราะอะไรนะครับอาจจะเกี่ยวกับ ตัววรรณยุกต์นะครับ แต่ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็ ก็จะดีนะครับจะได้เยอะ ยี่สิบนะภาษาอังกฤษยี่สิบตัวอักษร ถ้าคนไหนมีสแกนเอ่อมีลายนิ้วมือนะก็จะติ๊กถูกที่ลายนิ้วมือคนไหนมีใบหน้าก็ จะ มีติ๊กที่ใบหน้านะครับ ลองไปเลือกที่ ไทยศูนย์สองนะครับ อ่า อ่านข้อมูลไทยศูนย์สองเสร็จแล้ว เป็น เฟิร์มแวร์เวอร์ชันเดียวกันนะ หกจุดหกศูนย์ นะครับ แต่ตัวนี้เก่ากว่าคือ สองพันสิบเจ็ด นะ วันเวลาของเครื่องนะ อันนี้ไม่ตรงนะครับ ยี่สิบเจ็ด เราสามารถตั้งวันเวลาได้นะกลับไปดูเครื่องไทย ศูนย์สอง นะครับดูวันเวลาใหม่ ก็ตรงละ จำนวน ในเครื่องนะครับมี สิบเก้า แต่ข้อมูลกลางเนี่ยมี ยี่สิบ เราก็สามารถที่จะ ส่งนะ ส่งข้อมูลสมาชิกตรงนี้จากฐานข้อมูลกลางเนี่ยไปเครื่องนี้ได้ ก็ส่งไป แล้วก็รอ อย่างที่บอกครับคือถ้ามี มันยึดตามเลข enroll number เป็นหลัก ถ้าซ้ำกันก็จะ ทับ นะทับบางบางรายการเช่นมีลายนิ้วมือมีใบหน้านะครับก็ทับจะทับกันนะครับ แล้วก็ อันไหนถ้าไม่มีมันก็จะสร้างใหม่ให้นะครับอันนี้ก็ เรียบร้อยแล้ว เราก็มาเลือกดูใหม่อีกรอบนึง อ่ะก็เป็นยี่สิบแล้ว จำนวนลายนิ้วมือสิบ ใบหน้ามีสามนะครับ เราสามารถที่จะ ลบข้อมูลสมาชิกทั้งหมดเลยนะครับของเครื่องที่เลือกเนี่ยของไทยศูนย์สองเนี่ยนะครับ คลิกลบ ก็คือลบทั้งหมดเลยนะยี่สิบคนเนี่ย รวมทั้งลายนิ้วมือต่างๆเนี่ยถูกลบไปหมดเลย ก็ตอนนี้ลบเสร็จเรียบร้อยครับ ตอนข้อมูลเก่าที่ค้างไว้ที่หน้าจอนะครับ ยี่สิบ คน เราก็เลือกไทยศูนย์สองมาอีกครั้งหนึ่ง นะก็จะเป็นศูนย์หมดแหละ นะครับใบหน้าอะไรนิ้วมือคนเป็นศูนย์ ถ้าเราจะส่งกลับไปใหม่จากฐานข้อมูลกลางนะครับ ก็ส่งข้อมูลจากฐานข้อมูลกลางไป ถ้าเราไม่เคยโหลดจากฐานข้อมูลกลางนะครับ เราก็จะยึดจาก เครื่องที่เคาน์เตอร์ ถ้าเครื่องที่เคาน์เตอร์ยังไม่มีข้อมูลเลย เราก็จะส่งจากตัวโปรแกรม นะโปรแกรมฟิตเนสเนี่ย ไปที่เครื่องเคาน์เตอร์ จากนั้น ดึงจากเครื่องเคาน์เตอร์กลับเข้ามาในระบบแล้วก็ส่งออกไปทุกเครื่องนะครับ ที่อยู่ที่เครื่องกั้น หรือระบบประตู ส่งสำเร็จเรียบร้อยนะครับ ก็มาดูข้อมูลใหม่ ไทยศูนย์สอง นะก็ นะครับข้อมูลไปละ ในส่วนตรงนี้นะครับก็คือ เป็นการ ดึงข้อมูลนะครับ หรือจัดการเนี่ยเครื่องต่อเครื่อง หรือเราสามารถทำทีเดียวทั้งระบบนะครับ ทำทีเดียวทุกเครื่องนะ แต่ก็สามารถที่จะ กำหนดได้ว่าจะส่งไปเครื่องไหนนะ enable disable อย่างนี้ก็คือ enable อยู่เครื่องเดียวนะครับ บันทึก ก็จะเห็นว่า ทำงานกับหนึ่งเครื่อง ถ้าต้องการหลายเครื่องนะครับ หรือสามเครื่องเลย ก็จะทำงานกับสามเครื่อง ดังนั้นส่งข้อมูลจาก ฐานข้อมูลกลางไปเนี่ย ก็จะไปทั้งสามเครื่องเลย อยู่ที่เรากำหนด อีกปุ่มหนึ่งจะเป็นเรื่องของการซิงค์ข้อมูลนะครับ มีการลบแล้วก็เพิ่ม วัตถุประสงค์ของเครื่องลงเวลาก็คือเอาไว้ลงเวลา ใครที่มีข้อมูล ในเครื่องก็คือสามารถที่จะมาสแกนนิ้ว สแกนใบหน้าได้นะครับ ไม่มีวันเวลาว่า ใช้งานได้ จากวันนี้ถึงวันนี้ไม่ใช่ ก็คือถ้ามีข้อมูลก็มาลงเวลาได้ ดังนั้น เมื่อตรวจสอบเช็คกับใบเสร็จแล้วนะครับ ว่าแพ็กเกจนี้ลูกค้าคนไหนหมดแล้วก็ทำการลบออกนะครับ ตรงนี้ใช้การซิงค์ข้อมูลลบออก แล้วคนไหนก็คือยังไม่หมดอายุมีคนใหม่มาก็อัปเดตเพิ่มเข้าไปนะครับ ก็จะเกิดการซิงค์ข้อมูล ซึ่งต้องทำนะครับ เช้าเย็นประมาณนั้นเลย หรือสามเวลาก็ได้นะครับ แล้วแต่สะดวก ถ้าทำงานนะครับในเมนูสอง สำหรับการออกใบเสร็จหลังจากที่สร้างใบเสร็จเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็สามารถที่จะส่งข้อมูลลูกค้าที่เราสร้างใบเสร็จใหม่ หรือต่ออายุนะครับ ไปทุกเครื่องนะในระบบได้นะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องซิงค์ อันนี้ก็จะเป็น ข้อมูลคร่าวๆนะครับของระบบโปรแกรมบริหารจัดการฟิตเนสนะครับที่ไป ควบคุมนะหรือทำงานกับเครื่องลงเวลา โปรแกรมยังรองรับกับเครื่องลงเวลาของบริษัท ZK teco นะครับของบริษัทอื่น ก็ บางรุ่นบางยี่ห้อก็รองรับนะครับอย่างไรก็ตามหากลูกค้านะครับสนใจเครื่องของเครื่องลงเวลานะครับ หากต้องการใช้โปรแกรมเวอร์ชันนี้นะครับ มีความจำเป็นจะต้องทดสอบก่อนนะครับทดสอบในการดึงข้อมูลในการส่งข้อมูลไปนะครับว่าใช้งานได้หรือไม่ตัวอย่างเช่น เก็บข้อมูลใบหน้านะครับจากเครื่องลงเวลานะครับดึงเข้ามาในระบบแล้วก็จ่ายไปเครื่องอื่นสามารถสแกนใบหน้าได้หรือไม่นะครับถ้าได้คือสามารถทำงานได้ถ้าไม่ได้ก็คือไม่สามารถทำงานได้นะครับคือมันขึ้นอยู่กับตัวอุปกรณ์เขาล็อกหรือไม่แล้วก็ตัว ซอฟต์แวร์นะครับหรือ เอส ดี เค เอ พี ไอ ต่างๆนะครับเขาเปิดระบบ อันนี้ไว้ให้หรือไม่นะครับก็ต้องมีการทดสอบกันก่อนนะครับก่อนใช้งานจริง